สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ ตั๊ก ศิริพร อวดพื้นที่ไร่ต่างจังหวัด กว้างใหญ่ไกลสุดลูกหูลูกตา เบื่อเมืองกรุงเตรียมไปเป็นชาวไร่ เป็นนักร้องและนักแสดงสาวชื่อดังของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับตั๊ก ศิริพร โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอได้โพสต์ภาพพื้นที่สวนของตัวเองในจังหวัดพิษณุโลก พร้อมไปบุกเบิกใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นหลังเกษียณ เพราะเบื่อชีวิตเมืองกรุงเต็มทีแล้วโดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า เบื่อเมืองกรุง ปีหน้าเตรียมตัวไปบุกเบิกที่ต่างจังหวัดและเตรียมไปสำหรับเกษียณเร็วๆนี้ อยู่กับธรรมชาติดีกว่า อากาศก็ดี ทิวทัศน์ก็สวย พิษณุโลกบ้านเรา หลังจากนั้นต่างก็มีพี่น้องในวงการบันเทิงทั้งบุ๋มปนัดดา หนูเล็กก่อนบ่าย จตุรงค์มกจก ฝนธนสุนทร โน้ตเชิญยิ้ม ไก่สมาพล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ โดยมีคอมเมนต์ตั้งชื่อให้แล้วภูลีลา โอสวรรค์เลย บรรยากาศดีจัง ไปด้วย ว้าว มีผลผลิตด้วย เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ